มาเด้อค่ะเพื่อนๆมากินข้าวโอ้ยกินขนมจีน แล้วก็ส้มตำ ปลาทอด กินบ่หลายเด้อค่ะมื้อนี้สิกินน้อยๆเอา เดี๋ยวตอน เที่ยงๆจั่งสิกินหลาย มื้อนี้สิมาเว้าอันอันนึงให้ฟังเด้อค่ะอันมีช่องช่องนึงชื่อว่าช่อง ติงอีหยังสักอย่างนี่แหละเมื่อเช้านี้ เขามาคอมเมนต์ ว่าอีกะหรี่เฒ่า เขาก็ดีใจเลยเนาะความคิดดีหลายเพราะว่าเฮาเฒ่าแล้วยังคุณยังคิดว่าเฮาเป็นกะหรี่ได้ก็ ก็ดีเด้อค่ะมันเฮ็ดให้เฮามีรายได้ เพราะว่าหรืออาจสิเป็นทางครอบครัวเขาก็ได้ที่ว่าเฒ่าก็ยังเป็นกะหรี่อีหยังซี้นะก็บ่ได้โทษเขาดอกแต่ก็เป็นความคิดที่ดีที่ยังมองว่าเฒ่าแล้วก็ยังคิดว่าเออยังหารายได้ได้ ถ้าบ่มีกินอีหลีจั่งใดก็เป็นได้เด้อค่ะกะหรี่บ่ว่าเป็นหยังล้างถ้วยจานหยังก็ได้แต่ถ้าว่าไปแล้ว เป็นกะหรี่ก็ก็ดีเด้อค่ะถ้าคิดได้เฒ่าปานนี้เนาะเฮาก็มายังมีเงินมาซื้อ คอนโดราคาเกือบสองล้านเนาะถ้าขาย ถ้าว่าขายก็คงสิขายได้หลายนั่นล่ะ ขายโดนแต่ว่าเฮาเฒ่าแล้วทีนี้ถ้าเป็นบ้านเฮานี่ก็จะเฒ่าแล้วเขาก็บ่เอิ้นกะหรี่แล้วเขาเอิ้นคนแก่แล้วเฒ่าแล้วจั่งซี้นะ หากินหาอยู่ก็ พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ก็บ่ต้องเฮ็ด แต่ว่าก็คิดความคิดดีดีตรงไหนฮู้บ่เขาบอกว่า อิหยังเนาะ อันกะหรี่แล้วก็อีกช่องนึงก็บอกว่าอ๋ออยู่พัทยาบ่มีบ่มีแขกบ่มีหยังอยู่ไสก็คือกันค่ะตอนนี้บ่ว่าแต่แขกว่าแต่หยังคนอยู่พัทยาก็บ่แม่นว่าเขาสิเฮ็ดแต่ขายหีขายหอยขายแล้วเป็นกะหรี่ค่ะมาเบิ่งคนมาเล่นทะเลก็มีคนก่อสร้างก็มีขายส้มตำ เฮ็ดร้านอาหารหรือก็ว่า ขายหยังก็มีหมดค่ะพัทยา บ่บ่แม่นว่าแต่ เป็นกะหรี่อย่างเดียวเด้อค่ะเบิ่งเบิ่งดีๆหรือว่าเคยมาบ่ถ้าบ่เคยก็บ่ต้องมาก็ได้เพราะว่า ถ้าเจ้าคิดว่ามันเป็นแต่หม้องกะหรี่จั่งซี้นะพัทยาน่ะก็ อย่าอย่าได้เหยียบกายเข้ามาเพราะว่ามันสิสกปรกคันเจ้าคิดว่า อยู่พัทยามันเป็นแหล่งกะหรี่เนาะ ก็แต่ว่าต้องเปิดโลกกว้างๆเด้อค่ะว่ามันมัน มันบ่ได้มีแต่กะหรี่ยังว่าอยู่ไสมันก็มีหมดทุกประเทศนั่นแหละคำว่ากะหรี่ถ้าเราแต่คิดแต่ว่าเขาเป็นกะหรี่เนาะมันก็มีหมดก็ต้องคิดดีๆว่า ต่างคนก็ต่างมีอาชีพของกันไปจั่งซี้นะ อืมแต่ว่าคิดได้แค่นั้นก็ ก็สิโอ้ อโหสิกรรมเถอะค่ะเฮาเฒ่าเฮา ยังคิดว่าเฮาเป็นกะหรี่ก็ขอบคุณหลายความคิดดีมากเลยเพราะว่าเฮายังพอสิสร้างรายได้ได้ แต่ว่าแต่ก็ว่าบ่ดีอย่างหนึ่งคือมาว่าอันพัทยาเงียบเหงาเป็นแขกเป็นกะหรี่ขายโตอิหยังซี้ก็ บ่แม่นทุกคนเด้อค่ะพัทยานี่แม่นก็มีทุกทุกแผนกขายก๋วยเตี๋ยวขายส้มตำ ขายดอกไม้ขายเป็นขายโสเภณีก็มีมีหยังก็มีมีหมดเพราะว่าบ่ได้อยู่คนเดียวในพัทยาไงคะบ่ได้อยู่โตคนเดียวว่าแบบว่าต้องขายแต่โตจั่งซี้นะบ่ได้มันก็มีหลาย หลายร้อยพันล้านคนอยู่ต่างคนก็มีอาชีพเฮ็ดของกันไปเนาะ แต่ก็ขอบคุณหลายเนาะเพราะว่าก็เฮ็ดอาจสิคุ้นเคยกับกับหม่องจังซั่นก็ได้เจ้าถึงคิดได้แต่เรื่องแบบนั้นเนาะเพราะว่าอยู่พัทยามีวัดมีหยังอยู่เด้อค่ะมีพระมีหยังเพิ่นก็บ่ได้เป็นกะหรี่เด้อค่ะพวกแม่ชงแม่ชีหยังก็มีขายส้มตรงส้มตำสาวบาร์สาวหยังก็มีแต่ว่าเขาก็เฮ็ดกินนะบ่ได้ไปกับปล้นไปขโมยหยังสิบ่ได้ไปเอามีดไปจ่อให้เขามาเอาจังซี้นะ แต่ก็ขอบคุณหลายเด้อค่ะอีช่องอีหยังล่ะ ติดแต่ติดหยังสักอย่างนี่แหละค่ะขอบคุณค่ะกินก่อน ค่ะแต่เว้าหลายแสบท้องอยู่เด้อกินไปแล้วน้อยนึง